ลงทีมเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อเล่นปืนคริส Poseidon นะครับผม
จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
เล่นกับเอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับผม ก็ใช้ เอฟ ซี แบก มาเร็วเกินนะนะโอ้โหยิงโดน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ตายนะครับเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ครับผม ปาแสงไปยาวครับผมรอเวลาเหมือนเดิม ระเบิดไปมงกันหน่อยเผื่อมันได้ นี่ยิงมั่วไปแบบนั้นแหละครับผมเพื่อน สงสัยทีมผมจะเล่นดีนะรอบนี้เพื่อน อาจจะเล่นง่ายๆนิดนึงนะ ไปเลยละกันไปเพื่อนไปไปมาเดี๋ยวผมเปิดให้มา โอเคได้อยู่ เก็บสองครับผม ตัวไม่แต่งตัวไม่แต่งเก็บสามครับผมโอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะครับผมปืนคริสนี่มันรั่นเร็วจริงนะ แต่ว่ากระสุนมันน้อยครับผมเพื่อนมายาวกันหน่อย ยิงกว่าจะตายครับผมเพื่อน ลูดหากระสุนอยู่นะเมื่อกี้ มันยาวจะมีอยู่นะได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้เพื่อนๆใช่ไหมเฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว เขากำลังปาแสงมาแตกสองลูกแล้ว นี่ที่ประจำแล้วก็ที่เดิมๆครับผมลูดหากระสุนนะเมื่อกี้ มันยาวจะไม่มีนะครับผม ถอยเลยละกันปะปอคุ้ง เพื่อนๆในทีมนะ วงแดงละ แสดงจะเข้าสั้นนะ โอ้ยได้ เอ พี ผมเดินเหลือเก้า โอเค นี่ เอ้านึกว่าหมดแล้ว มาเลือดเหลือเก้าผมก็สู้ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเหลี่ยมหน้ารถผมนะถ้ามายาวนะ ผมจะยืนเหลี่ยมหน้ารถเนี่ยถ้ามายาวนี่เรียบร้อยแน่นอนเพื่อนเนี่ยเหลี่ยมนี้ แหมอย่างที่ผมคิดไว้เลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เหลี่ยมหน้ารถนี่คือมองไม่เห็นอยู่แล้วครับผมเพื่อนมันเนียนจัดเลย เฮ้ย มันสะพานจะมานะได้ยินเสียงนะเพื่อนเดินอยู่ นี่เสียง เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ ยังไงก็ไม่รอดครับผมเพื่อน เฮ้ยยิงไปเยอะอยู่นะคนนี้ ไปเลยเพื่อนไปไปไป เปิดเปิดเพื่อนเปิด อ้าวโดนสไนตาย เฮ้ย คนนี้สไนครับผมเล่นมีดหน่อยละกัน มีดผมจะมีดฟันคุณสองครั้งพอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมคุณได้รับชัยชนะนะผมได้สลับฟังแล้วเพื่อน ปากควันเล่นๆไปแล้วก็บุกเลยครับผมเพื่อนมายาวนะ ปาระเบิดทำชิ่งไปเผื่อได้ เงียบกริบครับผมระเบิดสามลูก ไปเลยเพื่อนเปิด นี่ตัวละครศูนย์บาทเปิดให้ผม ไม่ตายครับผมไม่พก ทำไมพกคู่มันรัวขนาดนั้นวะนะ ไปเลยบูมตัวความหวังของทีม เอ้ามีตัวนอนนะผมเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
นอนสไลด์มาเลยเมื่อกี้ บุกมาสั้นกันหน่อยครับผม ไม่เกิดเขานะ มันยาวเขาจะยิงกันอยู่นะเพื่อนนี้ ผมจะรอให้เขาวิ่งมาหาผมเลย ฟังเสียงดีๆนะด้านขวาเนี่ย เดี๋ยวรอให้ตัวยาววิ่งมาก่อน นี่ เสียเหลี่ยมผมแน่นอนแหละ นี่ในนัดเดียวจอดเลยครับเพื่อนๆ นี่ถ้าหันหลังให้ผมอย่างนี้คือหลับแน่นอนนะ เอา เพื่อนแสงทีมโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างงี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สาวว่าจะยิงเขาเน้นๆนะเมื่อกี้โดนแสงทีม ปากควันเล่นๆไป แล้วก็บุกโมงกันหน่อยครับผมเพื่อน เหมือนในเกิดจะมีนะ เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ที่ผมเล่นดีนะรอบนี้ โอ้โหเพื่อนๆได้ เอ พี อีกแล้ว เอาเอาไปไหนนะเพื่อนไปไหนเอา ยิงก็ไม่โดนนะผม เอากำลังจะยิงเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เข้าวงแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนฝั่งเรามันได้ก้าวเร็วเกินเพื่อน ขอแพ้ๆหน่อยนะ มันก้าวเร็วเกินนะ ยัง สนุกอยู่เลย จบเร็วเกินนะผมเพื่อน เอาวิ่งมาหากระสุนปืนผมหรอครับ ปืนนี้มันลั่นเร็วนะแต่กระสุนมันน้อยเกินนะผมเพื่อน แปดนัดเองด้านหลัง อือหือ แพ้ไปครับผมเฮ้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
พอดีพอดีกำลังสนุกเลยแพ้แพ้หน่อย ไปโมงเหมือนเดิมครับผมมา ยิงได้เป็นพอนะครับผมเพื่อนนะ สักตัวก็ยังได้เอา เฮ้ยเพื่อน พกนัดเดียวจอดอยู่แล้วยิงไปเยอะแล้วนะ ด้านหน้าเขายิงกันอยู่ อุ้ยสองตัวเลย สามตัวเลยครับผมฮะเก็บสองอยู่ ตัวของหวังของทีมเพื่อนแพ้แพ้ ตายตายเพื่อนตายเออเล่นต่อ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยทีมผมพ่ายแพ้นะครับตรงเนี้ย อันดับหนึ่งผมเล่นดีมากเลยนะปอคุงเนี่ย พี แซด ปอคุงเนี่ย สบายแล้วทีนี้ มีคนแบกครับผมเพื่อนเล่นง่ายแล้วบุกเลยละกันครับผมเพื่อน ปาแสงเข้าเกิดเหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างในนะ ปาเข้าไปโดนด่าอะไรเงี้ย ด้านหน้าผมได้ยินเสียงอยู่ เขาดักผมรออยู่หน้ามง น่าเห็นไหมตามสูตรเลย ไปเพื่อนปอคุง นี่ พี แซด ปอคุง ระดับหนึ่งฝั่งผมแล้วเนี่ย เป็นดีจัดครับผมนี่ยิงไปยี่สิบห้าตัวนะ สบายเลยทีนี้ครับผมมีทีมแบก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ประมาณนี้นะครับอยากให้ชมคลิปสนุกๆกันนะครับ